นักศึกษากลุ่มเสรีนนทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซุ้มเหมราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง กลุ่มสะพานสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และกลุ่มลูกชาวบ้าน มหาวิทยาลัยบูรพากว่า 15 คน ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาที่ร่วมเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆ นำกระทงใบตองสดพร้อมข้าวสารอาหารแห้ง สิ่งของยังชีพมาลอยในน้ำที่ท่วมขังบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งเป็นเส้นคู่ขนานฝั่งขาออกหน้าอาคาร Energy Complex กระทรวงพลังงานหรือว่าที่ทำการศปภ.นะคะ ก่อนที่จะอ่านแถลงการกลางน้ำ 6 ข้อ เพื่อเสนอรัฐบาลเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาอุทกภัย
ทั้งต่อรัฐบาลแล้วก็ต่อ พี่น้องประชาชนต่างๆนะครับ เราก็เลย คิดว่าน่าจะมาลอยกระทงหน้าศปภเนาะแล้วก็มีแถลงการฉบับหนึ่งที่เป็นข้อเสนอว่า เราคิดยังไงต่อเรื่องน้ำท่วมนะครับ แล้วก็จะเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างไรบ้าง ก็เลยมากันวันนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่เป็นห่วงว่ากระทงที่เราลอยวันนี้จะเป็นสิ่งปฏิกูลไปกีดขวางทางน้ำเดี๋ยวเราก็จะเก็บให้นะครับ แล้วก็จะไปลอยที่อื่นต่อครับ ก็จะ คือเราไม่ได้มีเจตนานะครับ ที่จะมา คือมันมีคำสั่งใช่ไหมว่าห้ามลอยกระทงนะครับ แต่เราคิดว่า เรามาลอยวันนี้นะครับ ก็หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ประเพณีนะครับ ที่วันเพ็ญเดือน12ใช่ไหมแล้วก็ลอยกระทงนะครับ
โดยตัวแทนนักศึกษาได้เรียกร้องให้รัฐบาลทำนโยบายเฉพาะหน้าในการเยียวยาฟื้นฟูความเสียหายผู้ประสบอุทกภัยอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันทั้งเขตเมืองและชนบท และสรุปบทเรียนแนวทางการบริหารจัดการน้ำรวมทั้งกำหนดให้มหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในเขตอุทกภัยและนอกเขตอุทกภัย ยกเว้นหรือว่าปรับลดค่าเทอมตามความเหมาะสม หรือมีมาตรการผ่อนชำระค่าเทอมให้กับนักศึกษาที่ประสบอุทกภัยด้วย ส่วนสถานการณ์น้ำที่หน้าอาคาร Energy Complex กระทรวงพลังงานนะคะ ซึ่งภายในเป็นที่ทำการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือว่าศปภ.น้ำบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตทั้งขาเข้าและขาออกมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมากกว่า 1 เมตร จนน้ำบางส่วนได้ทะลักเข้าหน้าซอยวิภาวดีรังสิต 11 ถนนข้างอาคารศปภ.สูงกว่า 10 เซนติเมตร เจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำออกอย่างต่อเนื่องส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้อำนวยการศปภ.ก็กล่าวว่าระดับน้ำหน้าศปภ.ตลอดถึงสำนักงานการประปาสาขาพญาไทนะคะได้ลดลงแล้วซึ่งส่วนตัวก็ไม่รู้สึกกังวลใจต่อสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นทั้งนี้ก็ได้มีการประสานกับกทม.อย่างใกล้ชิดเพื่อเร่งระบายน้ำแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการสูบน้ำของกรุงเทพมหานครซึ่งศปภ.ก็ได้ระดมเครื่องสูบน้ำจากภาคเอกชนมาสมทบ แต่ว่าพลตำรวจเอกประชาก็ยอมรับนะคะว่ามีความกังวลใจในสถานการณ์น้ำถนนพระรามที่ 2 และการกู้ถนนหมายเลข 9 สาย 340 บางบัวทองสุพรรณบุรีเพื่อเป็นเส้นทางสำรองลงภาคใต้ซึ่งก็คาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นภายใน 2 วันนี้แต่ว่าหากกู้ถนนสาย 340 ไม่ทันได้ขอความร่วมมือประชาชนให้ใช้ถนนสายเอเชีย 32 นะคะเข้าจังหวัดอ่างทองต่อสาย 321 แล้วก็จังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะเดินทางไปสู่ภาคใต้แทนค่ะ
ขณะเดียวกันเราอาจจะกู้เส้นทางหมายเลข9และ340ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยมันก็มีเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเส้นทางที่อ้อมไปหน่อยไกล ระยะไกลสักหน่อยก็คือ ไปทางสายเอเชียนะครับไปถึงสาย32แล้วก็ไปต่อเส้น321เข้ามาลายแมนนะครับแล้วก็ออกนครปฐมนะครับ คือ32เนี่ยต้องไปอ่างทอง ผ่านอ่างทองก็เลี้ยวเข้า321มาลายแมนนะครับมาลายแมนก็จะเข้านครปฐมอันนั้นก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งแต่ว่า ก็ ยอมรับนะครับเป็นเส้นทางที่อ้อมไกลสักหน่อยพี่น้องประชาชนก็จะเดือดร้อน ขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่ที่เรียนให้ทราบนี้ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่า ถ้าสองเส้นทางนี้เรายังดำเนินการไม่สำเร็จก็สามารถใช้เส้นทางที่ผมเรียนให้ทราบนั้นได้
พรุ่งนี้เริ่มสูบครับผมว่าสูบนี่ไม่นานก็เสร็จสัก 3-4 ชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วนะฮะน้ำไม่มากถ้าพรุ่งนี้น้ำลดอีกก็จะทำให้เร็วขึ้น น่าจะใช้ได้ในพรุ่งนี้ นะฮะ
แล้วอย่างเรื่องพระรามสองนี่ประเมินว่ากี่วันจะท่วมจนสัญจรไม่ได้
ประเมินไม่ได้ครับดูน้ำก่อน ผมไม่เก่งเรื่องน้ำไม่ประเมินว่าจะมากี่วันจะท่วมผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าเห็นได้ทราบว่ามันเหลือประมาณสักกิโลจะถึงแล้ว นะฮะมันก็คงจะไม่นานน่าจะอาจจะคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะที่เข้ามานี่เข้ามาก็ไม่ใช่ท่วมเลยค่อยๆ อยู่ที่การไหลของน้ำ
ส่วนกรณีของการตรวจสอบถุงยังชีพที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นคณะกรรมการตรวจสอบได้สรุปแล้วพบว่าถุงยังชีพมีหลายขนาดและมีหลายราคาซึ่งยืนยันว่ามีความโปร่งใสและได้มาตรฐานโดยยืนยันว่าไม่มีความหนักใจและพร้อมชี้แจงด้วยตนเองในที่ประชุมในการประชุมร่วมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ค่ะ